สวัสดีครับนักศึกษาครับ เดี๋ยวเรามา เรียนต่อกันในเรื่องของการใช้ loop แบบ switch case นะครับ นี่มาดูตัวอย่างโค้ดทางด้านขวามือนะครับ เช่นตรงนี้เดี๋ยวผมพิมพ์ ตัวอย่าง อันนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามา ดู โค้ดตัวนี้นะครับ ในโค้ดตัวนี้ ก็จะมีตัวแปร a นะครับ a เท่ากับ2นะครับ a เท่ากับ2แล้วก็มาเจอ if a เท่ากับ1จริงไหมไม่จริงนะครับไม่จริงก็มาดู if มาดู else นะครับ เจอ if อีก a เท่ากับ2จริงไม่จริงนะครับจากนั้นก็พิมพ์คำว่า apple ตัวนี้ออกมา ใช่ไหมแล้ว else ตัวนี้ก็ไม่ทำแล้วเพราะว่าทำตรงนี้แล้วนะครับ else ตัวนี้ก็ไม่ทำแล้วเพราะว่าทำตรงนี้ไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างต่อไป ใส่เป็นเท่ากับ3บ้างนะครับ ปึ๊บ เท่ากับ3บ้าง ก็จะมีคำว่า banana นะครับเพราะอะไร a เท่ากับ1จริงไหมไม่จริงก็มาทำ else if เท่ากับ2จริงไหมไม่จริงมาทำ else if จริงไหมจริงก็ได้คำว่า banana เห็นไหมครับ banana อ่ะ มาลองดูนี้นะครับ a เท่ากับ4นะครับเท่ากับ4 a เท่ากับ4นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ a เท่ากับ1ไหมไม่จริงนะครับ else if a เท่ากับ2ไหมไม่จริงนะครับ else if a เท่ากับ3ไหมไม่จริงนะครับ แล้วก็ นี้นะครับ Print f choice fruit เห็นไหมตัวนี้เห็นไหมครับ เพราะว่า a เท่ากับ4มันก็เลยมาอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่า มันจะมีวิธีเขียนโปรแกรมอีกแบบหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าการใช้ switch case นะครับ การใช้ switch case นะครับ switch case เนี่ยก็ คือยังว่าไงเดีย ถ้าเป็นผมก็ไม่ใช้นะแต่คุณควรจะรู้ไว้ก่อนว่า switch case ใช้งานยังไงนะครับ อย่างโจทย์เดียวกันเนี่ยถ้าใช้ switch case ทำไงครับ ดูนะฮะ เรามาดูโค้ดตัวนี้นะครับ ลองรันดูซิได้ผลลัพธ์อะไร error switch อ๋อ switch แต่ s เล็กนะครับ choice fruit เนี่ยได้อันนี้นะครับ choice fruit ลองดู ลองใส่หนึ่งนะครับ หนึ่ง เห็นไหม orange apple banana choice fruit เอาทำไมออกมาหมดเลยล่ะได้ orange ด้วยได้ apple ได้ banana ได้ choice fruit ด้วยลองสองสิ สอง สองเห็นไหม apple banana choice fruit เห็นไหมเออลองสามสิ banana choice fruit นะครับคือใน switch case เนี่ยเวลามันทำงานเนี่ยถ้าสมมติว่าใส่สามใช่ไหมอย่างเนี้ยมันตรงกับเคสเลขสาม a แล้วกับสามมันตรงกันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตรงกันมันจะทำตั้งแต่ตรงนี้กันตรงนี้เลยนะ นี่ถ้าเกิดตรงนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับหนึ่งก็เลยหนึ่งตรงนี้เป็นจริงก็ตรงนี้ก็ทำตั้งแต่ข้อแรกนะ นี่คือการใช้ switch case นะครับจริงๆการใช้ switch case ที่ถูกต้องต้องมีคำสั่ง break คู่ไปด้วยนะครับว่า เมื่อทำคำสั่งแล้วก็คือ break นะครับ นี่อย่างกรณีนี้ตรงนี้นะครับ อันนี้ banana เห็นไหม banana เราอันนี้เป็น a นะครับ3เห็นไหมอันนี้จริงไหมอันนี้ไม่จริงก็ไม่ทำนะครับไม่จริงก็ไม่ทำไหมพอมาถึงอันนี้ปุ๊บอันนี้จริง print นะครับ print เห็นไหมครับ print พออันนี้ทำจริงเสร็จแล้วมาเจอ break break ปุ๊บมันก็จะจบเลยนะครับ นะครับลองดูอีกอันหนึ่งสมมติผมใส่ a เท่ากับ1 a เท่ากับ1นะครับ1 1นะครับ1อันนี้เป็นจริงใช่ไหมจริงปุ๊บแล้วก็ break break ก็จบเลยนะครับนี่คือสั่งเบรกเห็นไหมจะ run เฉพาะ orange อย่างเดียวเห็นไหมคือมันต้องมีคำสั่งเบรกด้วยนะซึ่งเมื่อทำกรณีนี้จบปุ๊บก็เบรกหยุดมันจะได้กระโดดออกจาก switch case ไปเลย เห็นไหม นี่คือการใช้คำสั่ง switch case นะครับโอเคครับเดี๋ยวมีแบบฝึกหัดนะครับในไฟล์ PDF ที่แนบมานะครับเดี๋ยวคุณก็ ไป ทำการบ้านส่งนะครับตัวอย่างการใช้ switch case switch case เราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะใช้ if else ก็ได้เพราะมันมีผลลัพธ์ที่เหมือนกันนะครับแล้วแต่สะดวกนะครับนี่ผมสอนให้คุณได้รู้ว่าภาษา C มีการเขียนโปรแกรมแบบนี้ด้วยนะครับแล้วคลิปสั้นๆคลิปนี้ ก็ขอบคุณมากครับท่านนี้ครับ